สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการติ๊ก ข้อมูล Partial Link เพื่อที่จะให้ฐานข้อมูลของศูนย์สุขภาพกับฐานข้อมูลโรงพยาบาลลิงก์เข้าหากันนะคะ ก่อนอื่นเราเข้าระบบของโปรแกรม HosXP นะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะมีหน้าต่างแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เราไปที่ระบบงานอื่นๆ ไปที่บัญชี 1-8 นะคะ แล้วเลือกบัญชี 1 ระบบก็จะประมวลผล ประชากรในเขตรับผิดชอบของ PCU นะคะ ของโรงพยาบาลนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 10 หมู่บ้านนะคะ ส่วนหมู่บ้านศูนย์นี้ก็เป็น นอกเขต ผู้รับบริการนอกเขตนะคะ ที่มารับบริการที่เรา ก็จะอยู่ในหมู่บ้านนี้แทนนะคะ เราเข้าไปดู ฐานข้อมูล หมู่ 2 นะคะ เราไปดูว่าคนไหนที่ยังไม่ถูก ลิงก์เข้าหาระบบโรงพยาบาลนะคะ สำหรับคนที่มีเลข HN เลข HN ก็คือเลข ประจำตัวผู้รับบริการในโรงพยาบาลนี้นะคะ ผู้ที่มีเลข HN แล้วนี่จะ เป็นข้อมูลที่ถูกลิงก์กับข้อมูลโรงพยาบาลนะคะ ส่วนคนใดที่ไม่มีเลข HN แบบนี้นะคะ ก็คือมีข้อมูลอยู่ในศูนย์สุขภาพ แต่ ไม่ถูก ลิงก์กับฐานข้อมูลโรงพยาบาล กลุ่มบุคคลนี้ล่ะค่ะที่เราจะต้องเข้าไปติ๊ก partial link นะคะ เพื่อที่เวลาเขามารับบริการ ในโรงพยาบาลนะคะ ข้อมูลต่างๆก็จะถูกลิงก์เข้าหากันนะคะ เราลองเข้าไปดูนะคะว่าคนนี้ถูกติ๊กหรือยังเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะ ปุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่ยังไม่ถูกติ๊กนะคะ ถ้ายังไม่ถูกติ๊กแล้วบุคคลนี้มารับ บริการในโรงพยาบาล ก็จะไม่ถูกลิงก์เข้าสู่ ฐานข้อมูลของศูนย์สุขภาพนะคะ เราต้องไปกด ให้เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ พอกดเป็นเครื่องหมายถูกเสร็จปุ๊บ ก็มาทำการบันทึก ตรงนี้นะคะ บันทึก ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ บุคคลคนนี้เมื่อมารับบริการที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะถูกลิงก์เข้าหางานศูนย์สุขภาพชุมชนโดยอัตโนมัติค่ะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้ขอจบการสอน การลิงก์ข้อมูล ของฐานข้อมูลโรงพยาบาลและฐานข้อมูลศูนย์สุขภาพชุมชนนะคะ ขอบคุณค่ะ